มันร้อน
วันนี้พี่หมีใจพี่หมีใจดีของเราจะมาสาธิต วิธีการผ่า ขี้พิษแมงดานะครับแมงดาแมงดาถ้วยแมงดาถ้วยใช่ไหมพี่หมี
นี่แหละด้วย
แมงดาถ้วย แมงดาถ้วยนี่นะครับคนทำ <laughs> ไม่เป็นทำไม่ดีเมานะครับแมงดา นี่
โอ้ร้อน
โอ้ <laughs> จะมา
แมงดาใช่ไหมคุณหมี
เอามาจากไฟครับ
วางเลยลูกมี
<laughs> เอามาจากไฟ <laughs> ร้อน อ่า
ไง
อ่า อ๋อ
ถ้วยมาเลยเอาถ้วยมาเลย
นี่เอาถ้วยมาเอาจานมาไป จานอ่า
คุณหมีแมงดาใช่ไหม
จานหนึ่งพอดี
มันต่อยไหม แมงดาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจับ
ร้อนร้อนร้อนไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> ร้อนร้อนร้อน
มันมันต่อยไหม
น้องบอสยังจับไม่ได้
มันมันไม่มันไม่ต่อยมันตายแล้ว
ถ้ามันยังไม่ตายก็จับเลยมันต่อยใช่ไหม
<laughs>
ไม่ต่อย
โอ้นี่ไงขี้เป็นสายเลยเนาะ
เนี่ย
อ๋อพี่หมีร้อนไปหาผ้ามาให้พี่หมีรองมือหน่อย
อืม
พี่บอสเอาผ้าผ้าตรงนั้นที่เป็นผ้าขนหนูลูก
อ๋อมีไข่ด้วยไอ้ยา
ไม่ยาเลยใคร
ไข่ด้วยโชคดีโชคดี
มันเป็นสายด้วย
มันเป็นสายอยู่ตรงกลางเลยเส้นเป็นเส้นพิษ
ครับ
นั่น เส้นพิษเอาทิ้งนะพี่พี่หมีนะอย่าเอาไว้ผม <laughs> ไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาเส้นพิษให้ผม
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
ผมจะบอกให้มัน
นั่นแหละเดี๋ยวทีหลังจะได้ทำเป็นใช่ไหม
นี่ไง
นี่เหรอ
นี่ไง
อ๋ออันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้โอ้โห
โอ้
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมเป็นพิษอ๋อ
ครับ นี่แหละ
นี่เหรอ
นี่แหละ
อืม
อ๋อ
อุ้ยร้อน
อ๋อนี่ผ้าผ้า
<laughs> ผ้าพี่ผ้า
อืม
เอาผ้ารอง
นี่แหละ
นี่เหรอนี่เหรอ ตัวนั้นนั่นใช่ไหม
นั่นแหละ
ครับนี่แหละ
เมื่อวันก่อนที่ออกข่าว
อ๋อ
ที่สตูล
ทีนี้
ผ้าว่าพี่ไม่ลองลองได้เลยผ้า
ทีนี้แหละเอาช้อน
สอน
ช้อนพี่บอสช้อน
เราต้องเอาช้อนมาแควะไข่มัน
อืม อืม ที่เขาล่อถึงเลยที่เขาทำที่เขาล่อถึงเลยเนี่ย
นี่นี่นี่เราก็คูดเอาถิงเอาแต่เอาแต่
ครับ ไม่ที่ว่าไอ้ขี้ผิดนะ
ครับ
ที่เขาล่อถึงเนี่ยอายุตรงนี้ใช่ไหม
ครับ นี่เราอย่าไปเอาอันนี้กินนี่
อันนี้นะ
อืม
ครับอย่าไปเอากิน
อ๋อ
นั่นแหละทำเอาแต่
อ๋อ อ๋อ
มา
อืมขี้นั้นไม่ได้เลยนะ
เอออย่าไปเอา
อืมนอนโอ้โห
ไข่ทั้งนั้น
อ๋ออ๋อตรงนี้อย่าไปยุ่งมันนะ
ไม่เอาไม่เอาตรงนั้นไม่เอา
อ๋อ นั่นนั่น
อุ้ย
ระวังระวังมีดคมด้วยนะพี่ผมผมเพิ่งรับไว้
<laughs>
มาได้ไม่มีครัว ผมพูดแต่เขาผม เขาบอกคนกลัวเมียหลับมีดคม
อืม
มันมาถึงห้างนี้เลยใช่ไหมพี่ไม่คีนี่
ครับเนี่ย
อ๋อนี่มานี่นะเนื้อเนื้อพวกนี้ก็กินไม่ได้ใช่ไหม
รอดนี่เลย อย่ากินเลยอันตราย
กินเข้าไปเลย
โอ้ย
อย่าอย่าไปเที่ยวใดนั่นนะ
ครับ
<laughs> อย่าไปเที่ยวใดพวกอันตราย
ถ้าว่ากินมันกินได้แล้วแต่ว่าทำผมผมผมมากินแล้วผมรู้ นี่เหนือตามปนีแกได้เอากินได้ แต่ว่าถ้าไม่ไม่แชะไม่ไม่นัดอย่าเดี๋ยว
อืม อืมใช่ใช่
ผมไม่นั้นอย่าไปเอา
ไม่ไม่นัดไม่นัดบอกคนที่มันที่คนที่เขาทำค่ายเป็นอาชีพมันที่ผมเลี้ยงที่เป็นนางกินเนี่ย
ครับ
ผมเป็นมันผ้าผ้าปุ๊บมันหล่อ เอากินกันอย่างบายใจ อ่ารู้ไหมนะอันตรายอยู่แค่แขนนะกิน
ครับได้
ที่สตูลวันก่อนตายเลย
แมงดาถ้วยนะ
อืมนะถ้วยนี่แหละ
อย่าให้ขี้แต่ไม่มีปัญหา
แมงดาถ้วย อย่าให้เจอขี้นะ
อย่าให้ขี้มันอย่าไปกินขี้มัน
อืม
หน้าคมนี้ใช่พี่ไม่เห็นไอ้หน้าครึบครึบเลย
อย่ากินขี้อย่ากินขี้ไม่มีปัญหา ถ้ากินขี้ไม่ได้
นอนนอน
อืม
โอ้โห
ดูตัวเล็กแต่ไข่เยอะอยู่นะ
ตอนนั้นนะถามพี่หมีแล้วว่าใคร
<laughs>
<laughs> พี่หมีว่าน่าจะใคร โอ้โห
แต่ทำไมหมาแมวมันกินไม่ตายวะ
<laughs>
มันมันมันอาจจะมีสารได้ที่ว่า มันฆ่ามันมันฆ่าไอ้นั่นได้
ไม่รู้แล้วผมผมแกล้งเอาไว้หมากิน
เป็นพิษเฉพาะคนนะ
มันมันมันฆ่ามันฆ่าไอ้นั่นได้มันมันฆ่าผิดแมงดาได้เหมือนกับ เหมือนกับว่าที่เขาว่าทำให้ควายที่เขาว่าวัวควายมันกินแต่ยาทำให้มันถึงได้
อืม
มันถึงได้โตแข็ง
ตัวใหญ่
จริงอะ
แรงครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่หมีครับนี่พี่หมีใจดีของเรา
ขอบคุณมา กโอ้ได้ตั้งเยอะ